ตามด่วน เลขประทัดไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์วัดเจดีย์ไอ้ไข่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช เลขเด็ดชัดๆงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลุงวีพารวยจัดให้ ดูรายละเอียดได้จากช่อง YouTube ลุงวีพารวย สวัสดีครับ วันนี้ลุงวีพารวยพามาที่ วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับ หรือไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ มาเพื่อขอเลขเด็ด งวดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ ลุงวีพามาขอเลขเด็ด เพื่อฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย นะครับ ซึ่งเป็นงวดแรกของปีนะครับ ซึ่งต้อนรับปีใหม่กันมาแล้ว งวดนี้เป็นงวดแรกวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ลุงวีมาวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับ มาเพื่อขอเลขเด็ด กับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ ซึ่งทางวัดได้ปรับเปลี่ยนสถานที่ กราบไหว้บูชาขอพรขอโชคขอลาภวัด ไอ้ไข่นะครับ มาณจุดตรงนี้อีกแล้วนะครับ ปีเก่าปีที่แล้ว ใช้เต็นท์อีกฝั่งหนึ่งมาปีนี้ที่หน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ซึ่งลุงวีถ่ายให้ดูบรรยากาศกัน ชัดๆนะครับ เดี๋ยวลุงวีไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดจากไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ มาแล้วมาขอเลขเด็ดฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย อย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขที่ลุงวีจัดหามาให้ถือว่าเป็นแนวทางเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งเท่านั้นนะครับ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถือว่าวันนี้สถานที่ใหม่ ลุงวีมา เดือนมกราเดือนแรกนะครับ ก่อนอื่นลุงวีขอบูชา ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ก่อนนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์วันนี้ลุงวีพารวยพามาขอเลขเด็ด เพื่อฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย โดยการนำประทัดมาขอเลขเด็ดจากท่าน เพราะฉะนั้นให้ได้โชคได้ลาภได้เลขปังๆฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยด้วย อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมหาเถโล ลาภะลาภาพระวันตุเม นะครับ เมื่อจบแล้วลุงวีก็อธิษฐานขอเลขเด็ดนะครับ ให้ได้รวยกันทั่วหน้า ต้อนรับปีใหม่กันอย่างสนุกสนานนะครับ ซึ่งเป็นงวดแรกของปี ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรามาติดตามกันนะครับ หลังจากลุงวีไหว้ขอพรขอโชคขอลาภเสร็จแล้วขอเลขเด็ดจากไอ้ไข่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาหางประทัด ไปให้เจ้าหน้าที่ได้จัดการให้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปจุดตรงโน้นนะครับ ลุงวีขอปิดทอง เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองและก็ผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยด้วยนะครับ ผู้คนมากมายเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนสถานที่มาอยู่จุดนี้ ซึ่งเป็นวันหยุดด้วยนะครับ ลุงวีมาวันอาทิตย์ ผู้คนมากมายเลยทีเดียวนะครับ มาตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบห้า นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบห้า มาขอเลขเด็ดจากไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ ณ ที่นี่ ถือว่างวดนี้เป็นงวดแรกของปีนะครับ ที่ลุงวีมาวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับ มาปิดทองพระพุทธรูปเสร็จติดไอ้ไข่นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลุงวีจะเอาประทัดไปขอเลขจากไอ้ไข่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราไหว้ขอพรนะครับ ขอพรขอโชคขอลาภเดี๋ยวลุงวีจะไปไหว้ขอเลขเด็ดนะครับ จากหางประทัดกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ อย่าลืมนะครับ ลุงวีขวากเน้นย้ำว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขที่ลุงวีจัดหามาให้ ถือว่าเป็นเลขทางเลือก เป็นแนวทางทางหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นให้ท่านได้กดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยไว้นะครับ ลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนมายังท่าน ไม่ต้องไปไหนให้เสียเวลานะครับ อากาศร้อนนอนอยู่ที่บ้าน ลุงวีไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภฝากท่านทุกคนนะครับ ที่ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยนะครับ เพียงแต่ท่านกดสาธุนะครับ เมื่อดู คลิปจบแล้วกดสาธุนะครับให้ได้โชคลาภเลขเด็ดไม่มีแค่นั้นก็พอนะครับ ลุงวีมาณจุดตรงนี้นะครับลุงวีไม่ได้มาแก้บนนะครับลุงวีมาไหว้ขอเลขเด็ดณจุดนี้นะครับ ที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับตรงนี้เรามาขอเลขเด็ดนะครับ <coughs> ลุงวีไหว้ขอเลขเด็ดจากหางประทัดนะครับ ไหว้ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ ในเมื่อไหว้ตรงนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวลุงวีจะนำไป ให้เจ้าหน้าที่นะครับ ตัดเลขหางประทัดให้ นะครับเรียบร้อย ลุงวีมาณจุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเอาเฉพาะเลขหางประทัดนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตัดให้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ลุงวีได้จากเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เลขหางประทัด ดูกันชัดๆนะครับ เลขห้าสาม สามตัวสามสี่สอง โชคดี นะครับให้โชคดีทุกท่าน นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม ช่อง YouTube ลุงวีพารวยและกดกระดิ่งไว้ลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนมายังท่านไม่ต้องไปไหนให้เสียเวลานะครับสำหรับคลิปนี้ลุงวีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ